ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณบัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาวรรณศิลป์เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรมเจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่ ยี่สิบเจ็ด เอช สี่ เป็นพันธุ์ข้าวที่ได้ผลผลิตสูงสุดค่ะ คือได้ถึงร้อยละยี่สิบบุชเชลต่อต่อเอเคอร์ ดูเหมือนจะนิยมเพาะปลูกทั่วเกาะ เพราะเก็บเกี่ยวได้ผลทั้งในฤดูมหาและยาละ ถึงจะไม่ใช่พันธุ์ที่มีคุณภาพนัก แต่ได้ผลผลิตสูง อย่างที่ว่า response สูงต่อไนโตรเจน วินตา เสียงค้านแผ่วๆ เอช ห้าศูนย์หนึ่ง เม็ดข้าวรูปรี สีค่อนข้างแดง ได้ผลทั้งฤดูมหาและฤดูยาละ คนพูดยังก้มหน้าอยู่กับแฟ้มเอกสารตรงหน้า ใจเต้นระริก หากเพียรสะกดกั้นไว้ ดีสำหรับโซนเปียก ชายฝั่ง ที่มีปัญหาจาก iron toxicity อยู่ทั่วไป ผลผลิตน่ะ ราวๆ แปดสิบ บุชเชลต่อเอเคอร์ วินตา เสียงเอ่ยอย่างอ่อนใจเต็มที ปัจจัยเปรุมาน สองสี่หกสองทับสิบหนึ่ง เป็นพันธุ์ที่รู้จักกันทั่วไปนานมาแล้วค่ะ สีข้าวออกแดงเล็กน้อย ลำต้นมีพิกเมนต์ทั่วทั่วไป ได้ผลเก็บเกี่ยวใน เก้าสิบ วัน Low Response ต่อไนโตรเจน ได้ผลสำหรับโซนแล้งทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะที่ที่น้ำไม่สมบูรณ์ ฤดูยาละให้ผลผลิตสูงกว่าฤดูมหา ปลูกกันทั่วไปบริเวณอนุราชปุระและโปลโปลนาวูระ พอที เสียงอ่อนโยนเปลี่ยนไปฉับพลัน มือขาวบางของเทวินตาถูกยึดไว้มั่น กระดาษสองสามแผ่นบนตักของหล่อนปลิวเกลื่อนพื้น ยังไม่จบนี่คะ ไหนว่าคุณอยากจะรู้เรื่องรายงาน หล่อนพึมพำแทบไม่มีเสียง ผมอยากพูดกับคุณเรื่องอื่น เรื่องของเราได้ไหม ตั้งแต่คุณกลับจากสำรวจดินไร่อ้อยที่กันตาไลและกันโอยะ เรายังไม่ได้พบกันเลย เสียงที่พูดแหบพร่า ปล่อยมือฉันเถอะค่ะ เทวินตาเพียรดึงมือกลับ หากดรัณยึดไว้มั่น ไม่มีใครนอกจากเราสองคน ชนนไปกับวิเจ สุริยะไปเยี่ยมบ้าน เอาเงินเดือนไปให้พ่อแม่ บนนี้ที่นี่มีแต่ผมกับคุณ เพราะอย่างนั้นแหละค่ะ ฉันถึงได้กลัว ผมเสียใจสำหรับคืนวันนั้น หล่อนรู้สึกด้วยตัวเอง วูบวาบ ราวหล่อล้อมไว้ด้วยกองไฟ ฝ่ามือของดรัณที่ทาบลงบนผิวนวลผ่องนั้น เริ่มส่งกระแสคลื่นที่หล่อนหวาดหวั่น เก้าอี้ตัวยาวที่หล่อนครอบครองแต่เพียงลำพังไหวยวบ ดรัณนั่งลงใกล้ๆ มือของหล่อนยังอยู่ในอุ้งมือของเขาแนบแน่น หล่อนเป็นฝ่ายรับอีกตามเคยรับฟังอีกตามเคย คุณโกรธผมมากหรือวินตา เมื่อคืนนั้น เสียงถามแผ่วๆ หล่อนหลบสายตาที่จับจ้อง ตอบไปว่า เปล่า เปล่าค่ะ แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้ว เสียงพึมพำ ผมลืมตัวจริงๆ หล่อนอยากจะบอกเขาไปว่า ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอก ดรัณ ฉันก็ไม่ผิดกับคุณ ถ้าไม่มีอารมณ์นั้น ความรู้สึกของหล่อนสะดุดกึก เสียงภิกษุวัยกลางคนยังก้องอยู่ในหู เมื่อหล่อนและศิขริน วิมากรนายเก หวนกลับไปลาก่อน หวนกลับไปลาก่อนออกจากอนุราธปุระในวันรุ่งขึ้น ความรักนั้นย่อมเกิดด้วยเหตุสองอย่างคือ ด้วยบุพเพสันนิวาส ความเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ปางก่อน และด้วยการเกื้อกูลกันในปัจจุบัน เหมือนอย่างดอกอุบลอาศัยน้ำและเปลือกตมเกิดเจริญขึ้นในน้ำฉะนั้น เดียวกันก็เป็นความทุกข์นักโยมเอ๋ย ทุกข์นั้นเป็นไปตามวาระและสภาพ เป็นไปตามกรรมแห่งอดีต แก้ไขไม่ได้มาก เหมือนเป็นหนี้เขา ขอส่งดอกเบี้ยเป็นประจำไว้ไว้ก่อน เจ้าหนี้คือกรรมก็ยินยอม แต่ต้นที่ยืมเขามาก็ยังมีอยู่ ก็ค่อยๆผ่อนใช้ไป จะผ่อนอย่างไรเล่า นอกจากทำบุญแผ่กุศลให้เขา อย่าจองเวรต่อกันอีก อโหสิกรรมต่อกันเสีย กรรมในอดีตหรือ แล้วความรักล่ะ ดรัณกับหล่อนเกื้อกูลกัน หรือกำลังอยู่ในระยะผ่อนใช้หนี้ ใครเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้ คำถามนั้นวนเวียนจนสมองหนักอึ้ง เทวินตาผุดลุกขึ้น ยังมีอีกคำปรารภประหลาดประหลาดที่หล่อนเข้าใจยากนัก อย่าดีใจจนเกินไปเมื่อมีสุขชั่วขณะ อย่าเสียใจเมื่อมีทุกข์มากนัก วางเฉยเถอะโยม ใช้สติ รักษาและป้องกัน จงรู้เถิด เกิดเป็นมนุษย์นั้น แม้จะมีสุขก็เป็นสุขเล็กน้อย แม้จะมีสุขก็มีสุขชั่วขณะ แม้จะมีสุขทุกข์มหึมาติดตามมาเหมือนเงา มองไปข้างหน้าเถิดโยม อย่าท้อถอย เมื่อคิดถึงอดีตแล้ว จงเร่งระมัดระวังปัจจุบัน เพื่อความทุกข์น้อยในวันหน้า สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ล้วนเกิดจากกรรม ไม่มีใครยัดเยียดกรรมให้แก่กันได้หรอกโยม หรือจะโอน หรือหรือโยนให้กันก็ไม่ได้ แม้ทั้งสองฝ่ายจะยอมรับก็ตาม ทำมาอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น วินตา เสียงเรียกชื่อหล่อนเหมือนจะลอยมาจากที่ไกล เทวินตายกมือขึ้นปิดหน้า ครางออกไปว่า ไม่ เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ ไหล่แบบบางของหล่อนถูกโอบไว้มั่น ดูเหมือนว่าหล่อนจะสั่นเทาไปทั่วทั้งร่าง วินตา คุณพูดถึงอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ฝันค่ะ ฉันฝัน หล่อนคราง คุณฝันอะไร โธ่วินตา คุณทำให้ผมตกใจหมด ดรัณหัวเราะเบาๆ ร่างในอ้อมแขนของเขายังนุ่มนวล กลิ่นแป้งหอม น้ำอบประจำตัวที่หล่อนใช้ และเขาคุ้นจมูกเมื่ออดีต พาให้อารมณ์กระเจิดกระเจิงไม่น้อย ถ้าไม่คิดถึงผลได้เสีย เขาคงทำใจ ทำตามใจปรารถนา ตามอารมณ์คลั่งไคล้ที่ทับถมมาช้านานเจียนระเบิด เสียงทุ้มนุ่มนวลชัดถ้อยคำยังวนเวียนอยู่ในสมองของหล่อน ไม่มีใครป้องกันห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้หรอกโยมเอ๋ย มันต้องเป็นไปตามดังนั้น มันผูกพันสืบเนื่องกันมา มีทางเดียวเรียนรู้ความเป็นจริงแล้วจะคลายทุกข์ คุณฝันว่ายังไง เสียงถามซ้ำนั่นแหละ หล่อนจึงรู้สึกตัว เบี่ยงกายออกจากอ้อมแขนของดรัณ ตอบเสียงเครือว่า ฉันไม่อยากพูดถึงค่ะ ขอทีเถิด มันจะเป็นจริงไปไม่ได้หรอก คุณไม่เคยเชื่ออะไรงมงายกับอีแค่ความฝัน ดรัณหัวเราะ ชนนบอกว่าคุณจะแวะไปที่ถูปรามาอีกครั้ง ใครล่ะ ด็อกเตอร์เจ้าเล่ห์นั่นล่ะสิ ไหน เขาว่ายังไง ชนนยังบอกผมอีกด้วยว่า เขาพาคุณไปหาพระโกติกวัตร นักนั่งทางใน วินตา เจ้านั่นน่ะ ผมไม่ได้หาเรื่องเขานะ ผมว่าหมอนั่นกำลังวางแผน แผนอะไรคะ หล่อนถามออกไปอย่างนั้นเอง จิตใจไม่ได้ผูกพันกับเรื่องที่สนทนา แผนจะเอาตัวคุณไว้เลยนะสิ คนที่นี่กำลังยากจน ลำบาก เลือดตาแทบกระเด็น ใครๆมันก็อยากแต่งงานกับคนต่างชาติทั้งนั้น หวังออกจากประเทศ เยเลขาคุณมิตราบอกผมเป็นในๆ ถึงแกจะไม่พูดตรงๆก็เถอะ เอาตัวไว้เลยยังไงคะ เทวินตาฝ่ายสายตาไปไกล วินตา ดรัณรวบต้นแขนขาวผ่องของหล่อนไว้มั่น เสียงที่พูดค่อนข้างหนักจนหล่อนรู้สึก คุณทำเป็นไม่รู้หรืออะไรกันแน่ เรื่องอะไรคะ หล่อนจ้องหน้าดรัณเต็มตา ทำเป็นคนสมถะนักบุญผู้ทรงศีลยังไงล่ะ นายด็อกเตอร์ผู้ร่วมงานของคุณนั่นแหละ ผมไม่อยากให้คุณไปไหน ไปไหนๆตามลำพัง อย่างที่พาคุณไปไหว้ต้นโพ ไปหาพระโกติกวัตร ยังเตลิดไปไหนๆ คุณไม่เห็นเล่าให้ผมฟังบ้าง วันโปชอนหรอกค่ะ เทวินตาถอนใจใหญ่ เขาบอกฉันอย่างนั้น วันที่ระลึกพระพุทธศาสนาแรกเริ่มในศรีลังกา เขาพาคุณไปที่ไหน เสียงถามเหมือนจะคาดคั้น หากแล้วหางเสียงก็อ่อนลง ผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ คุณไม่น่าบุกงานหนักทันที มหินทะเลค่ะ หล่อนตอบเสียงเรื่อยๆ ผู้คนล้นหลามอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้ ทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก ผู้เฒ่า เขาแต่งขาวล้วนกันเป็นส่วนใหญ่ วันนั้นคุณศิขรินก็แต่งตัวพื้นเมืองของเขา ผ้าโทตีขาว เสื้อแขนยาว ตัวเสื้อน่ะ ยาวเกือบถึงเข่า คอตั้ง ติดกระดุมสามเม็ด คนฟังส่ายหน้าพึมพำว่า คุณไม่เคยสนใจของพวกนั้น เขาเป็นเจ้าบ้านค่ะ ดรัณ เทวินตาตอบ ฉันไม่อยากเสียไมตรีจิต คุณเข้าใจผิด เขาคงจะอยากอวดบ้านเมือง ไม่ใช่เรื่องที่คุณเข้าใจ ฉันรู้ดี ผมเป็นชาย นายศิขรินนั่นก็ไม่ใช่กระเทยนะวินตา <laughs> นายศิขรินไม่ใช่กระเทย แต่ฉันเป็นกระเทยค่ะ เอาใหม่นะ ผมเป็นชาย นายศิขรินนั่นก็ไม่ใช่กระเทยนะวินตา ดรัณเสียงขืน ผมรู้ดี คุณมีความรู้ มีอะไรหลายอย่างที่ผู้ชายระดับนั้นแสวงหา ไม่จริงมั้งคะ เสียงของหล่อนราวจะขาดหายลงไป คนฟังใจหายวาบ เมื่อสำนึกว่าตัวเองพลาดไปถนัดใจ เทวินตาหัวเราะแผ่วๆก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ฉันคิดว่าเขาอยากอวดบ้านเมืองมากกว่าอะไรทั้งหมดหรอกค่ะดรัณ ได้ไปเห็นแล้วก็ดีกว่าไม่เคยไป เพราะน่าดู น่าเที่ยว บันไดหินแกรไนต์กว่า พันแปดร้อย ขั้น ช่วงแรกน่ะกว้างนัก ไปสิ้นสุดทางด้านขวามือ มีเจดีย์ฉันวางลั่นทมกับดอกบัวบูชาตามที่เขานิยมกัน ผมไม่เชื่อ คนฟังพึมพำ เมื่อก่อนคงต้องขึ้นช้างม้า เพราะอยู่ในป่าอย่างนี้ เดี๋ยวนี้สบายรถถึง เขาบอกฉันว่ามีศิลาจารึกข้อความน่าสนใจว่า บุคคลผู้ทำลายชีวิตผู้อื่น คน สัตว์ หรืออะไรต้องก็ตาม ไม่พึงต้อนรับให้อยู่ในบริเวณแห่งนี้ ผมเคยเห็นมาหลายรายแล้วหรอกวินตา นักบุญใจสกปรกน่ะ เขาไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลย นอกจากจะเล่าให้ฟังว่ามหาเสยาที่เพิ่งบูรณะใหม่ ดูเหมือนชื่อ มิหินทุเสยา มิหินทุเสยานะ จะสร้างสำหรับเก็บพระธาตุของพระมหินค่ะ วิวที่นั่นสวยเหลือเกิน อยู่บนที่สูงลิบ เขาชี้ให้ฉันดูเจดีย์ทั้งสามแห่งของอนุราธปุระ อ่างเก็บน้ำโบราณติสะเววะ และนุวาราเววะ ไม่คิดว่าจะเดินขึ้นไปจนถึงยอดอย่างนั้นเลยค่ะ มิน่าเล่า คุณหายไปหลายวัน ถือโอกาสสนิทสนมกันมากกว่า ดรัณพูดเสียงขุ่น ความรู้สึกขณะนั้นราวจะเดือดพล่าน เมื่อนึกถึงวันที่เทวินตาเดินทางกลับ ผู้ชายกับผู้ชาย ทำไมจะไม่รู้ ไอ้หมอนี่มาไม้สูงนัก น่าจะคิดได้ตั้งแต่เขาพูดลอยๆ แต่แรกแล้วว่าเขากับเทวินตามีแผนอย่างไรในอนาคต ก็ยังเอื้ออวยพร พูดแต่ปาก หากใจร้ายนัก ดรัณขบกรามอย่างลืมตัว ความริษยานั้นพลุ่งพล่าน ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เทวินตาเอ่ยถึงศิขรินวิมากรเนยเก คราวใด หัวใจของเขาก็เผาผลาญด้วยโทสะครานั้น ขากลับเขาพาฉันผ่านอ่างเก็บน้ำมโหฬารค่ะ ดรัณ เทวินตาเล่าต่อไป มันกว้างขวางเสียจนฉันคิดว่าเป็นทะเลสาบเสียอีก สุดลูกหูลูกตาทีเดียว ถ้าคุณนนท์ไปคงสนุกกับประวัติศาสตร์ เพราะคุณศิขรินบอกฉันว่าอ่างเก็บน้ำกาลาเววะนั่นน่ะ กินเนื้อที่ถึง สี่พัน กว่าเอเคอร์ สร้างโดยพระบรมราชโองการของพระเจ้าดทุเสนาที่พระโอรส พระนามอะไรน้อ หล่อนนิ่งคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า พระเจ้ากัสสปะที่สร้างสิคีริยาไงคะ ลูกฆ่าพ่อ ฉันจำได้แค่นี้ ติดใจตรงที่การก่อสร้างหรอกค่ะ คนโบราณบ้านเมืองนี้เก่งทางการชลประทานนะคะ มีคลองส่งน้ำยาวตั้งห้าสิบไมล์ ส่งน้ำไปที่อ่างกาลาเววะนี่ คนฟังถอนใจเฮือก ถ้าไม่เกรงใจจะบอกให้หล่อนหยุดพรรณนาเสียที คุณศิขรินบอกฉันว่าน้ำในอ่างมาจากแม่น้ำที่มีคลองส่งน้ำอีกทอดต่อจนถึงกรุงอนุราธปุระ ฉลาดไหมคะ ตั้งพันห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว คนเอเชียก็ไม่แพ้โรมัน กรีก อียิปต์นะคะ คนไทยก็มีดีจะอวดมากกว่าเสียอีก โธ่ ดรัณ เทวินตาหัวเราะ นี่ไม่ใช่เด็กต่อเด็กทะเลาะกันเรื่องของใครแน่กว่าใครนะคะ ฉันต้องการผูกมิตร ไม่ใช่แข่งกันอวดบ้านเมือง ไหนคุณว่าอยากฟังฉันเล่า เขาพาฉันไปดูพระยืนที่สกัดจากภูเขาหินแกรไนต์ด้วย สูงลิบ ช่างสกัดฝีมือเยี่ยมจริงๆ กระทั่งจีวรก็ราวจะพลิ้วกับลมได้ ไม่น่าเชื่อว่าใครจะอดทนสกัดหินมหึมาอย่างนั้นได้ ผมไม่อยากฟังเรื่องของคนอื่นอีกแล้ววินตา ดรัณขัดขึ้นในที่สุด คุณแปลกไป ฉันเหรอคะ คุณอ่อนไหวมากขึ้น เขาจ้องหน้าหล่อน หวาดกลัว ผมห่วง ฉันไม่รู้เหมือนกันค่ะ เทวินตาสารภาพ คุณนนท์เล่าหรือเปล่าคะ ที่ลานพระศรีมหาโพธิ์ เล่า เขาพยักหน้ารับ รวบมือหล่อนไว้มั่น คุณไม่สบายหรือเปล่า ก็ไปตรวจแล้ว หล่อนดึงมือกลับมาเสีย ตรวจอะไร ดรัณขมวดคิ้ว คุณศิขรินคะ เทวินตาตอบเสียงเบา เขาบอกฉันว่าไม่แน่ใจเรื่อง เขาบอกฉันว่าไม่แน่ใจกลัวเรื่องทางสมอง เขามีเพื่อนเป็นหมอทางระบบประสาท นิวโร นิวโรโลยิสต์ วินตา ดรัณถอนใจเฮือก ตรวจละเอียดค่ะ ไม่มีอะไร คงเพราะตอนนั้น ตรงนั้นมืดก็ได้ หล่อนพูดไปทั้งๆที่รู้ว่าไม่จริง ยากจะบรรยายความรู้สึกแปลกประหลาดที่ลานโพให้คนอื่นเข้าใจ ผมนึกแล้ว นายศิขรินแกพิเรนนัก เรื่องอะไรเจาะจงพาคุณไปค่ำมืด เราไม่มีเวลามากกว่าค่ะ ที่ถูกรามา ฉันก็ขอร้องให้เขาพาไปเอง ก็ไม่มีอะไร ค่ะ ไม่ ไม่มีอะไร หล่อนตอบลอยๆ ฉันไม่เชื่อก็เรื่องเหลวไหล หล่อนพึมพำเหมือนไม่แน่ใจตัวเอง คุณรับว่าเหลวไหลก็ดีแล้ว เรื่องที่ลานโพก็เหมือนกัน ถ้านายศิขรินไม่ร่ำเรียนจนถึงขั้นนี้ ผมว่าเขาใช้อำนาจหมอผี ให้ตายสิ เขาจะใช้ทำไมคะ กับใคร เทวินตาอดหัวเราะไม่ได้ กับคุณ ผมได้ยินนายวิกรมานายเกพูดถึงงานของคุณมากมายนัก เชื่อผมเถอะว่าหมอนั่นน่ะ วางแผนลึกนัก ฉันต้องร่วมงานกับเขาโดยตรงนี่คะ นั่นมีคนมา หล่อนมองลงไปข้างล่าง คุณไรยา ดารันมองตามแล้วบ่นว่า ผมอยากอยู่กับคุณตามลำพัง ฮัลโหล เสียงทักจากผู้มาเยือน พี่ดรัณคะ อ้าว พี่วินกลับมาแล้ว ไม่เห็นใครบอกให้รู้ เทวินตาขมวดคิ้ว บอกตัวเองว่าตาฝาดหรือเปล่า ที่เห็นแววผิดหวังฉาบอยู่ในดวงตางามคู่นั้นของสาวน้อย คำพูดของชนนตามมากวนจนได้ อย่าชะล่าใจไปนะฮะคุณวิน คุณดรัณน่ะ ทั้งหล่อทั้งมาด ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเท่อย่าบอกใคร และจะว่าผมไม่เตือน พูดกันตรงๆ ผมไม่อยากให้คุณวินผิดหวังซ้ำสอง คุณไรยาเธอออกสวยสะพรั่ง สาวน้อยกับสาวมากน่ะต่างกันนะ ตรงความสดชื่น ความน่ารักน่าเอ็นดู กับความสง่างามน่าเกรงขาม บางทีมันก็ให้ผลทางใจต่างกัน หาไม่ล่ะ ผู้ชายจะมีเมียน้อยเด็กๆ ไว้ทำไมล่ะฮะ ไม่มีใครคว้าคุณพี่คุณอาคุณน้าสักราย ว่าจะมาชวนไปว่ายน้ำค่ะ สาวน้อยยิ้มแจ่มใส ทานน้ำชากันด้วย พี่วินไปด้วยกันสิคะ จบบทที่ยี่สิบเจ็ด